สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะนำจะมาพูดถึงวันนี้นำจะลองเอาเทมเป้มาทำในรูปแบบใหม่นะคะ อันนี้คือตัวเทมเป้ที่นำเพิ่งเอาออกจากกล่องมานะคะ รูปแบบของเขาก็จะเป็นนี่ค่ะตามรูปแบบของกล่องนะคะเทมเป้แล้วก็วันนี้นะคะนำมี น้ำจิ้มน่าจะเป็นน้ำจิ้มไก่นะคะ หรือน้ำจิ้มที่มาจากน้ำจิ้มแบบอาจจะเป็นทอดมันหรืออะไรอย่างนี้ที่บ้านนะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มที่นำไม่ได้ทำเอง แต่ว่าเป็นน้ำจิ้มที่วันนี้นำจะเอามาลองมาปรุงรสให้เทมเป้ก่อนที่นำจะเอาไปเขาเข้าไปเข้าเครื่องทอดหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะนำจะลองดูว่า วันนี้นะคะนำจะ หมักเทมเป้ของนำเนี่ยด้วยเจ้าน้ำจิ้มอันนี้ค่ะ จริงๆแล้วเราสามารถนะคะเทมเป้นำบอกทุกคนเลยว่าเราสามารถทำวิธีการใดๆก็ได้นะคะที่จะทานเขาแต่ส่วนใหญ่แล้วในทุกวันของนำเนี่ยจริงๆแล้วนำจะทานเขาแบบทานสดๆเลยนะคะทานสดคืออย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยคือทานเลยนะคะแต่วันนี้นำจะลองเอามา ใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะแล้วก็ลองชิมดูเพราะว่า ถ้านำมองว่าในหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยนำจะสามารถพกเจ้าเทมเป้เนี่ยไปทานได้ แทบจะ ตลอดเวลาเลยเพราะว่าเทมเป้นี่คือถ้านำพกส่วนใหญ่นำไม่ค่อยพกไปทานนะคะนำจะทานเป็นมื้อหลักมื้อเดียวเนาะแต่คราวนี้ถ้านำอยากพกเขาไปทานเนี่ยนำก็จะทำอะไรให้เขาอร่อยอร่อยแล้วก็แห้งๆหน่อยนะคะอันนี้วันนี้นำลองดูค่ะวันนี้พอดีมีน้ำจิ้มที่บ้านเหลือเนาะก็ไม่ได้อยากจะทิ้งเขาอันนี้เวลาเทมเป้นะคะเวลาเราหั่นมาแล้วเป็นชิ้นๆเนี่ยจะได้ในอารมณ์นี้เลยค่ะเดี๋ยวนำลองก็คือใช้น้ำจิ้มในปริมาณเท่านี้พอจริงนำไม่ได้อยากใช้เยอะนะคะเพราะว่า เทมเป้เนี่ยเขาก็ใส่ลงไปเนี่ยเขาก็ดูดน้ำจิ้มเลยเนาะนี่ค่ะสภาพอารมณ์ของเทมเป้นะคะที่ อันนี้คือด้านตัวเป็นติดด้านกล่องเขานะคะอันนี้คือตัวที่เป็นด้านในสุดยอดค่ะ โปรตีนสูงมากมากมากๆเลยนะคะเทมเป้โปรตีนสูงมากคือสามารถทานน้องเทมเป้ได้ แบบอย่างเดียวแล้วอิ่มเลยอะค่ะไม่ต้องทานเยอะนะคะอันนี้นำก็อันนี้นะคะด้วยความที่นี่ค่ะเขาจะติดกันแบบนี้นำเอามาจากกล่องเลยค่ะแล้วก็อันนี้นำเอาออกมาเขาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะเพื่อให้เขาเนี่ยออกมาให้คลายร้อนเพราะเดี๋ยวเวลาที่นำฝึกโยคะเสร็จนี้นำก็จะทานเขาในทุกๆวันนะคะ นี่ค่ะนำเอาออกมาแล้วก็ ใส่ น้ำจิ้มไก่ไม่ได้อยากใส่เยอะเลยแต่เดี๋ยวลองราดอีกอันหนึ่งนะคะเพราะว่าเท่าที่ศึกษามาคือเทมเป้เนี่ยคือใส่ลงไปใน น้ำจิ้มในอะไรเนี่ยเขาก็ดูดความอร่อยของน้ำจิ้ม ในส่วนนั้นอยู่ดีขึ้นมานะคะเข้าสู่ตัวเขาเดี๋ยวนำจะใส่ น้ำจิ้มเพิ่มไปอีกชั้นหนึ่งนะคะเพื่อให้ เพื่อให้มีรสชาติที่อร่อยนะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มที่นำได้มาค่ะ ก็คือน่าจะมีการปรุงรสอะไรมาแล้วส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้คือต้องการความอร่อยแบบจากเป็นความอร่อยเฉยๆค่ะ ปรุงรสนำก็รู้อยู่แล้วว่าโอเคมีน้ำตาลมีอะไรแน่นอนนะคะ แต่วันนี้ด้วยความที่นำมีเทมเป้หลักๆของนำเลยคือ1กล่องใหญ่ๆเต็มๆนำก็จะลองใส่น้ำจิ้มดูนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้ทานแบบนี้ทุกวัน เพราะว่าการทานแบบนี้ทุกวันก็ ถ้าเป็นคนที่ทานด้วยกันทานอาหารด้วยกันกับนำก็จะรู้อยู่แล้วว่าแบบนี้เป็นอะไรที่มันมีน้ำตาลเยอะนะคะ แต่อันนี้นำทำไว้เพื่อที่เดี๋ยวนานๆเรามากินทีค่ะ เรามากินกับข้าวกับผักอะไรของนำนะคะ ที่เป็นผักต้มนำก็จะราดน้ำจิ้มนี้ลงไปนะคะ นี่ค่ะ ลองมาทำแบบหลากแบบกันดูนะคะ เทมเป้ทำได้หลากแบบมาก private นำจะถามมาเสมอเลยว่าหนูจะทำทานในรูปแบบอื่นๆได้ไหมคะคุณครู หนูจะอยากทานอย่างอื่นก็บอกว่าใส่ได้เลยค่ะ เพราะว่าอย่างคุณลูกสาวนำเขาก็จะใส่ชีสทานนะคะ แต่ถ้าเราไม่ใส่ชีสนำก็มองว่าเนี่ยค่ะ เราก็ผสม เป็นน้ำจิ้มแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะหมักเขาไว้สักครู่หนึ่งนะคะ เพราะว่าให้เจ้าเทมเป้เนี่ยเขาดูดให้เขาซึมความเป็นน้ำจิ้มเนี่ยเข้าไปให้หมดก่อนนี่นะคะ เราจะได้เป็นในรูปแบบนี้ แล้วเดี๋ยวก็จะยกทั้งจานนี้แหละค่ะเข้าไปทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เดี๋ยวลองทำดูค่ะ ก็จะเป็นเทมเป้ที่ เก็บไว้ได้นานหน่อยนะคะ เพราะว่าก็คือนำจะทำเป็นอบกรอบ เดี๋ยวนำจะทำกรอบๆหม้อทอดไร้น้ำมัน เดี๋ยวนำจะทอดสักให้เขาแห้งๆเลยนะคะนำชอบอะไรที่มันเป็นความแห้งนะคะ เดี๋ยวให้เขาซึมน้ำตรงนี้เข้าไปก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวนำค่อย เอาไปทอดไร้น้ำมันแล้วเก็บไว้ค่ะทุกอย่างนะคะ เราทำแล้วเราก็เก็บเอาไว้ทานได้ยาวๆ ว่าเทมเป้นี่เก็บได้ยาวนะคะ อันนี้เยอะไปแล้ว เดี๋ยวนำเอามาผสมอีกสักกล่องนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เจ้าเทมเป้จะเป็นอย่างไรนะคะ นี่คือความเป็นเทมเป้อีกกล่องนึง นำนึกแล้วว่านำผสม2กล่องดีกว่า เพราะว่าวันนี้นะคะ น้ำจิ้มเราเยอะ เนี่ยค่ะ เวลาที่เอาออกจากกล่องนะคะ รูปแบบก็จะเป็นแบบนี้เลย เพราะว่าเนี่ยค่ะทำอยู่ในกล่อง อันนี้ทานเมื่อวาน แล้วก็ทานเมื่อวาน แล้วก็ทานไม่หมดก็เลยเหลือไว้นะคะ นี่ค่ะ หั่นง่ายๆเลยค่ะ แบบนี้เลย ทำทานง่ายๆนะคะ เทมเป้เป็นอะไร จริงๆแล้วชีวิตเราต้องเป็นอะไรที่ไม่ยุ่งยาก ไม่วุ่นวาย ถ้าวุ่นวายแสดงว่าไม่ใช่ละ มันยากละนะคะ ชีวิตมันต้อง นำมองว่าชีวิตมันต้องง่ายๆนะคะ อันนี้ก็หั่นมาเป็นส่วนเล็กๆนะคะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะมาผสมมาแล้วค่ะ อันนี้นะคะ คือเจ้าเทมเป้ที่ได้มาค่ะ มาผสม แล้วก็เดี๋ยว ต้องใช้เวลาในการ หมักเขาไว้สักครู่หนึ่งนะคะเพื่อให้ นำมองว่าให้น้ำจิ้มต่างๆเนี่ยซึมเข้าไป เนาะ นี่อันนี้เยอะค่ะล้นจานค่ะก็ให้น้ำจิ้มซึมเข้าไปก็กลับจากบนลงล่างกลับจากล่างขึ้นบนเอานะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะเวฟทั้งอันนี้แหละค่ะ ใส่ลงไป ให้ซึมนะคะเอาไว้เก็บไว้ทานนะคะได้เป็นน้ำจิ้มมาแล้วถ้าไม่ทานไม่มีใครทานก็คือต้องทิ้งน้ำจิ้มอันนี้ไป2ถุงนะคะ ก็วันนี้ก็ยังมีความรู้สึกว่ายังไม่อยากทิ้งยังอยากเอามาผสมเป็นอะไรแบบว่าให้มันดูอร่อยอร่อยกับ อาหารของเราอยู่เนาะลองมาทำทานดูค่ะจริงๆก็ได้เนาะหลากหลายรูปแบบเราจะทานอะไรก็ได้แบบไหนก็ได้นะคะเพียงแต่ว่าเลือกให้เราก็แค่รู้ว่าสารอาหารที่เราต้องการในแต่ละวันเนี่ยคือให้ครบจริงๆเท่านั้นพอนะคะไม่ต้องกินเยอะเพราะว่าส่วนใหญ่ private class ของนำเนี่ยคนที่มาฝึกจริงๆเนี่ยจะไม่ได้เป็นคนอ้วนนะคะแต่ว่า ด้วยความที่ private class ส่วนใหญ่ของนำเป็นเจ้าของธุรกิจเนาะนักธุรกิจเนี่ยก็จะพอรู้แล้วว่าต้องกินอะไรนะคะแล้วก็ไม่ทำให้ร่างกายอ้วนแต่ลูกน้องหรือว่าพนักงานสมาชิกในตัวบริษัทเองเนี่ยส่วนใหญ่จะอ้วนนะคะน้ำก็แนะนำว่าเฮ้ยเราต้องแบบพอมีความรู้ด้านการออกกำลังกายแล้วเนี่ยเอาไป ถ่ายทอดต่อเอาไปให้คนเขารู้ต่อว่าจริงๆแล้วเราต้องทำอย่างไรกับชีวิตเราออกกำลังกายยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เขาไปถ่ายทอดต่อนะคะเพราะว่าไหนๆเราก็รู้เรื่องการฝึกโยคะรู้เรื่องการกินอาหารแล้วเราก็เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ทุกอย่างอันนี้น้ำหมักไว้นะคะเดี๋ยวน้ำก็ ต้องคอยมาคนเรื่อยๆค่ะเพราะว่าอยากให้รสชาติเขาเนี่ยซึมเข้าไปในทุกๆเต้าเนื้อของตัวเทมเป้นะคะเดี๋ยวนำคอยมาคนเรื่อยๆนำกะว่านำจะหมักเขาไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งหรืออาจจะ2ชั่วโมง3ชั่วโมงนะคะแล้วค่อยเอาไปทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันเพราะว่าเทมเป้เขาดีเรื่องการดูดซึมอะไรต่างๆน้ำจิ้มเข้าไปในตัวเขาอยู่แล้วนะคะก็อาศัยความดีของเขาเรื่องนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวหมักเขาไว้สักพักหนึ่งค่ะน้ำจิ้มยังมีเหลืออยู่ในปริมาณเยอะเลยแล้วค่อย เอาไปอบร้อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูสภาพกันอีกทีนึงว่าหลังจากอบความร้อนหม้อทอดไร้น้ำมันแล้วเนี่ยออกมาในสภาพเป็นอย่างไรทานได้หรือไม่อร่อยแค่ไหนนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันหลังจากที่หมักตรงนี้เสร็จ1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงค่ะบ๊ายบายนะคะ